สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนหา True Money Wallet ฟรีนะครับแล้วก็จะมาสอนหาเงินในการเติมเงินมือถือด้วยนะครับก็สำหรับคนไหนที่เพิ่งมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็เพิ่งมาติดตามช่อง Richteam เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับการหา True Money Wallet ในวันนี้นะครับก็มีตั้งแต่150 บาทนะครับ300 บาทและก็500 บาทเนาะซึ่งบัตรตรงนี้เราสามารถใช้ในการเติมเกมได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเจ้าแอปนี้นะครับจะมีวิธีการหาอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคนไหนที่จะดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปและก็ใต้คอมเมนต์นะครับหลังจากที่เรากดลิงก์มาแล้วนะครับเจ้าตัวแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Happy Dummy นะครับจะเป็นแอปในการเล่นเกมโดยที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นฟรีสะสมเหรียญและแลกเป็นบัตรทรูหรือว่าเติมเงินเข้ามือถือได้เลยนะครับแอปนี้นะครับจะรองรับระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะครับ iOS เนี่ยสามารถเล่นได้นะครับในเกมนี้นะก็ให้เรานะครับกดติดตั้งได้เลยนะครับ Get it on Google Play นะครับหรือว่าติดตั้งผ่าน Google Play นะครับก็กดตรงนั้นนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยทำการติดตั้งแอปให้เสร็จนะครับและกดเล่นได้เลยนะครับ หลังจากเรากดเล่นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทุกคนคราวนี้นะครับในการล็อกอินเข้าไปนะครับก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง LINE นะครับ Facebook หรือว่าบัญชี Google นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะใช้บัญชี Facebook นะครับในการล็อกอินเข้าไปนะครับหลังจากที่เราล็อกอินไปแล้วนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับจะมีในส่วนของ รางวัลในการล็อกอิน7วันนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่เนาะโดยเหรียญตรงนี้นะครับวันที่1ก็จะได้รับอยู่ที่125เหรียญดาวนะครับเหรียญที่ใช้ในการแลกเพื่อ แลกเงินเพื่อเข้า True Money Wallet นะครับก็คือเหรียญดาวตรงนี้นี่แหละนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ7วันเนี่ยผู้ใช้งานใหม่นะครับจะสามารถสะสมได้ประมาณ700กว่าเหรียญดาวนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของการผูกรหัสเชิญอีก300นะครับดังนั้นผู้ใช้งานใหม่นะครับจะได้รับนะครับอยู่ที่ 1,000 เหรียญดาวนะครับเขาบอกว่าการถอนเงินนะครับตรงนี้สะสมให้ครบ 3,000 เหรียญดาวหรือว่า 3,000 คอยนะครับสามารถแลกค่าโทรมูลค่า30 บาทได้นะครับซึ่งเครือข่ายที่รองรับก็จะมีพวก AIS นะครับ DTAC และก็ TrueMove H นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า นอกจากกิจกรรมตรงนี้นะครับเราจะยังมีวิธีการหาเหรียญดาวอย่างไรบ้างในเกมนี้นะครับ คราวนี้ก่อนไปดูวิธีการหาเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนเนาะทำการผูกรหัสกันก่อนนะครับเพื่อรับเหรียญฟรีอีก300เหรียญจากระบบนะครับก็ให้เรานะครับสังเกตที่มุมบนนะครับมุมบนเนี่ยด้านขวามือนะครับจะมีคำว่าเชิญอยู่นะครับก็ให้เรากดไปนะครับจากนั้นพอเรากดไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก็ให้เราสังเกตตรงคำว่าผูกนะครับปุ่มสีเขียวเนาะก็กดผูกไปได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดผูกไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราสามารถรับ300 คอยแบบฟรีๆได้นะครับโดยการที่เราเนี่ย ทำการกรอกโค้ดนะครับซึ่งโค้ดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ VRJJ718 นะครับถ้าเกิดมีโค้ดคนอื่นก็สามารถเอาโค้ดของเพื่อนคนอื่นมาใส่ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่มีโค้ดก็สามารถใช้โค้ดของผมได้เช่นเดียวกันนะครับและตัวเพื่อนๆเองก็สามารถนำโค้ดของตัวเองนะครับมาคอมเมนต์เพื่อให้เพื่อนคนอื่นกรอกได้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็รับไปเลยนะ300 coin นะครับรวมๆแล้วจะได้ประมาณ 1,000 coin นะครับเหลืออีก 2,000 coin เดี๋ยวเราก็ไปหากันนะครับว่าจะหาได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับผมก็ตัดเข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับแอปนี้นะครับมันก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถหาเหรียญดาวนะครับหรือว่า coin เนาะหรือว่าแม้กระทั่งบัตร True Money Wallet เลยนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถหาได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหลักๆเนี่ยเจ้าแอปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับทุกคน หลักๆนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนดูก่อนนะครับนั่นก็คือในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะ ด้านบนตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวกเหรียญต่างๆนะครับทุกคนที่อยู่ด้านบนนะอันแรกนะครับเหรียญตรงนี้จะเป็นเหรียญทองแล้วกันนะผมจะเรียกว่าเหรียญทองนะครับเหรียญทองตรงนี้จะใช้ในการเล่นเกมต่างๆภายในแอปนะครับเพชรตรงนี้ก็ใช้ในการแบบว่าเล่นเกมหรือว่าใช้ในการแบบซื้อสิทธิ์ต่างๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของอันที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเหรียญดาวนะหรือว่าเหรียญคอยนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะมันรู้สึกมันจะเชิญเยอะนะครับนี่นะครับเหรียญดาวตรงนี้นะครับใช้ในการแลก True Money Wallet นะครับประมาณนี้นะครับคราวนี้และเราจะหาเหรียญดาวตรงนี้ได้อย่างไรนะครับมันจะมีหลายห้องนะครับที่ทำการแข่งขันนะครับก็ด้านบนตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะล็อกตรงนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมในการแข่งต่างๆอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ เพื่อนๆสามารถมาทำการเนี่ยดูในส่วนของตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มีรายการต่างๆอยู่นะเช่นการจัดอันดับสะสมแต้มนะครับการแข่งขันตรงนี้ก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันบนก่อนนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นพวกประกาศเกมนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้แจกบัตรทูนะครับกิจกรรมเติมและคืนเงินนะครับอันนี้ก็น่าจะจัดเขาเรียกว่า refresh ทุก 24 ชั่วโมงนะครับก็คือถ้าเกิดคนที่เติมเงินเข้ามาในแอปติดอันดับ1นะครับก็ได้ไปเลยนะครับ 3,000 True Money Wallet นะอันดับ 2 ก็ 2,000 True Money Wallet นะครับแล้วก็อันดับ 3 อยู่ที่ 1,500 นะครับอันดับ 4 5 6 ก็ลดหลั่นกันไปนะครับตรงนี้คนที่ได้อันดับ1เนี่ยบางทีเขาเติมแบบว่าหลักหลายพันจนถึงหลักหมื่นเลยก็มีนะครับตรงนี้ก็ต้องยอมเขานะสำหรับการเติมนะครับส่วนสายฟรีนะครับก็ดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะหานะ ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้เติมอันนี้ชิ้นส่วน True Money Wallet 300 ชิ้นนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราสะสมชิ้นส่วน True Money Wallet มูลค่า 300 บาทเนี่ยครบ 300 ชิ้นนะครับ เราก็สามารถแลกรับบัตร True มูลค่า 300 บาทเนี่ยได้เลยนะครับ คราวนี้เราจะได้จากไหนบ้างนะครับ เขาบอกว่าเราจะได้รับชิ้นส่วนบัตร True Money Wallet ตรงนี้ได้จากเกมตามนี้เลยนะครับ อย่างดัมมี่นะครับไพ่แข่งคูณ2นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีระบุห้องอีกนะครับ เช่นห้องที่ได้เนี่ยก็จะมีห้อง 3 กับห้อง 4 นะครับ ที่สามารถหาชิ้นส่วน True Money Wallet ได้นะครับ แล้วก็ในการแลกนะครับนี่เลยนะครับ แลกชิ้นส่วนบัตร True Money Wallet นะครับ 300 ชิ้น สามารถแลกบัตร True Money มูลค่า 300 บาทได้ 1 ใบนะครับ ตำแหน่งในการแลกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการติดต่อบริการลูกค้านะครับ เพื่อขอแลกได้เลยนะครับ โดยเขาเนี่ยจะทำการตรวจสอบ ID นะครับ แล้วก็จำนวนตั๋วนะครับ ที่เราจะใช้ในการแลกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทุกคนก็สามารถสะสมได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะครับ อันนี้เกม อันนี้ดูไปแล้วนะ 300 อันนี้บัตรทรูนะครับ อันนี้มูลค่ากว่า 32,120 True Money Wallet นะครับ ก็ตีเป็นเงินก็ 32,120 บาทนั่นแหละนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นการแข่งขัน 3 ชั่วโมง รางวัลใหญ่ 5,500 True Money Wallet นะครับ ก็คิดว่านี้เขาน่าจะเป็นการแข่งแบบว่ารายวันหรือว่ารายสัปดาห์นี่แหละนะครับ ก็คือทุก 3 ชั่วโมงเขาน่าจะทำการแข่งทีนะ อย่างว่าอย่างเช่นรอบนี้นะครับ1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ รางวัลที่ 1 ก็จะได้รับ 1,500 True Money Wallet นะครับ อันดับ 2 กับ 3 ก็ได้รับอยู่ที่ 1,000 True Money Wallet นะ แล้วก็รางวัลก็จะลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะ มีอะไรอีกนะ อันนี้ แล้วก็รางวัลสุดท้ายการแข่งขันรายวันตรงนี้นะครับ บัตร True Money 150 บาทนะครับ อันนี้ก็เราจะต้องใช้ตั๋วนะครับในการลงทะเบียนนะครับ แล้วตั๋วตรงนี้จะหามาได้อย่างไรใช่ไหมครับ ก็เวลาที่เราเข้ามาล็อกอินเข้ามาเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับ เราจะได้ตั๋วเพื่อใช้ในการลงทะเบียนแข่ง ชิง True Money Wallet อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นบัตรอันนี้นะครับ เราก็สามารถ กดไปดูได้นะครับ อย่างเช่นบัตรนี้แข่งตอน 4 ทุ่มของวันนี้นะครับ แล้วก็กดไปดูนะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่า รางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เช่นที่1นะครับจะได้อยู่ที่ 90 True Money Wallet นะครับ ที่ 2 ได้ 50 นะครับ ที่ 3 ได้อยู่ที่ 3,000 เหรียญดาวนะครับ หรือว่า 3,000 coin เนาะ โดย coin ตรงนี้ก็ใช้ในการแลก True Money Wallet ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คนลงทะเบียนก็ประมาณ 860 คนนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอควรนะครับ นอกจากเพื่อนๆจะเล่นเก่งแล้วนะครับ ต้องมีดวงด้วยนะครับ ผมมองว่าเกม แนวนี้นะต้องมีดวงด้วยนะครับ คนที่มีดวงบางทีแบบว่าเราเล่นไม่เก่งเราเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ย แต่เรามีดวงนะครับ ก็ได้บัตรแบบว่า 1,500 1,000 ก็มีนะครับ ก็ได้ไปหลายคนแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะแอปนี้นะครับ แล้วก็นอกจากตรงนี้นะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับว่ามันยังมีอะไรอีกบ้างนะครับ นอกจากกิจกรรมตรงด้านบนตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนอ่ะด้านบนตรงนี้นะเราผ่านไปแล้วนะครับ หมดแล้วนะ ก็จะมีในส่วนของการแข่งนะครับ การทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันแรกก่อนนั้นก็คืออันดับ สะสมแต้มตรงนี้นะครับอ่ะเราลองกดจิ้มมาดูนะครับ ตรงนี้อันดับตรงนี้รู้สึกว่า มันจะเป็นการซื้อนะครับ ทุกคนการเติมเงินนะ ตรงนี้ก็อ๋อไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้มันเป็นโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายหลายห้องนะครับ ทุกคนก็มาโฟกัสนะ ว่าทุกคนจะเล่นอะไรก็คือห้องตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 เกมให้เล่นนะครับ เวลาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเล่นเวลาแข่งช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็จะมีชิงในส่วนของ อะไรเนี่ย พวกรางวัลที่ 1 ก็จะเป็นบัตรทรูนะครับ 2 ก็เป็นบัตรทรูเหมือนกันนะ อันดับ 3 ก็เป็นเหรียญ coin เหรียญดาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีห้องว่างก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับ ทุกคน แต่ถ้าเกิด มันจบแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าจบแล้วนี่นะ แบบนี้นะครับ ก็สามารถมาลงชื่อลงทะเบียนอะไรตรงนี้ได้นะครับ เพื่อทำการเล่นนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของการ ลงทัวร์นาเมนต์นะครับ ตรงนี้นะ ลงทัวร์นาเมนต์ตรงนี้นะครับ เราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ทุกคน ทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ก็จะมีการแข่งค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนของ True Money 140 True Money ตรงนี้นะครับ ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ที่มันมีบัตร 90 กับบัตร 50 นะครับ การแข่งตอนนี้ตอน 4 ทุ่มนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็คือไอ้นั่นแหละนะครับ ก็คือไอ้บัตร True 50 กับ 90 นี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันหาเหรียญดาวหรือว่าเหรียญ coin นะครับ นี่ตรงนี้แบบ 1 vs 1 นะครับ ก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะ ซึ่งการลงทะเบียนนะครับ เราจะต้องใช้เพชรตรงนี้นะครับ ในการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่นะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะชิง 400 coin ตรงนี้ก็แข่งทั้งหมด 5 คนนะครับ เวลาในการแข่งนะครับ ก็ กี่โมงเนี่ย เที่ยงคืน ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็ใช้เพชร 30 เพชรนะครับ คนลงแข่งก็ 5 คนนะครับ ประมาณนี้นะก็จะมีเยอะนะครับ ที่ให้เราแข่งขันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมในการหาเหรียญด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้ามาดูได้นะครับ การหาเหรียญทองนะครับ ทั้งโหมดมันก็จะมีหลายโหมดเนาะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดมีมันน่าจะมีขึ้นห้องมาให้นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กดกลับออกไปเนาะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว Lottery นะครับ ตรงนี้นะครับก็กดเข้ามาดูได้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็เราสามารถกดซื้อได้นะครับทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีตั๋วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตมุมบนนะครับ มุมบนตรงนี้นะ มันจะมีตั๋วอยู่นะครับ ในตั๋วสีทองๆเนี่ยผมมี0อันนะครับ แต่ว่ามันจะต้องทำการอะไรเนี่ยดูโฆษณานะครับ เพื่อรับตั๋วฟรีได้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปกดดูโฆษณาก่อนนะครับ เพื่อรับตั๋วนะครับ พอเรามีตั๋วแล้ว เราก็สามารถมากดซื้อนะครับ มากดซื้อตรงนี้ได้นะ มากดซื้อตรงนี้เพื่อ random a number อีกทีหนึ่งนะครับ random number นะ ซึ่งรางวัลที่1นะครับ ถ้าเกิดเราถูกก็จะได้รับอยู่ที่312 ล้านเหรียญทองนะครับ ย้ำนะว่าเป็นเหรียญทองนะครับ เหรียญทองใช้ในการเล่นเกมต่างๆ ภายในห้องนะครับ ไม่ใช่เหรียญดาวในการแลก True Money Wallet นะครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับ โอเค ก็กดกลับออกมานะครับ นอกจากกิจกรรมนี้นะครับ ตรงกลางแผงกลางตรงนี้แล้วนะ ก็เรามาดูอย่างอื่นต่อนะครับ ตรงนี้ก็รีวิวไปหมดแล้วนะ ห้องเกมต่างๆ ก็ไปเล่นได้เลยนะ ตามนี้นะครับ เพื่อนๆเล่นอันไหนเป็นก็ไปเล่นได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูทางด้านฟังก์ชันด้านซ้ายมือตรงนี้กันบ้างนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับ ก็อันแรกนะกล่องม่วงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับในการเติมครั้งแรกนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะทุกคน อันนี้ 9 บาทก็ได้ 2,000 ไม่ใช่ดิ 2.2M นะครับ 2.2M เหรียญทองนะ เพื่อใช้ในการเล่นเกมแล้วก็อีก 90 เพชรนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับให้เรานะดูนะครับ ก็ลองเลือกดูกันได้นะครับ ต่อมาเป็นโบนัสทองนะครับ โบนัสทองก็เป็นการเติมเหมือนกันนะครับ ทุกคน แล้วก็แพ็กเกจจำกัดตรงนี้ก็เป็นการเติมนะครับ การจัดอันดับนะครับ ตรงนี้อันแรกนะครับ การจัดอันดับการเติมเงินนะ ตอนนี้อันดับ1นะครับ ก็เติมไปแล้วประมาณ 2,965 บาทนะครับ ก็มาดูนะครับ การเติมได้อะไรนะครับ อันดับ1นะครับ ก็จะได้รับไปเลยนะครับ บัตร True Money Wallet มูลค่า 3,000 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้คาดว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะรีเซ็ตนะครับ ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ คิดว่า กิจกรรมนี้จัดมาทุกๆ 24 ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมการจัดอันดับการเติมนะครับ ทุกคน ต่อมานะครับ การจัดอันดับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นอันที่2นะ ก็คืออันนี้นะครับทำกำไรไก่ชนเนี่ย เราก็ไปดูนะโต๊ะเหรียญทองนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าคนที่เข้าไปเล่นโต๊ะเหรียญทองในส่วนของฟังก์ชันไก่ชนตรงนี้นะครับ ก็สามารถ เขาเรียกว่าคนที่เล่นเยอะแล้วกันนะ คนที่แบบเข้าไปเล่นเกมเยอะเนี่ย มียอดเล่นเยอะอะไรประมาณนี้ ก็ติดอันดับก็จะได้รับบัตร True Money Wallet นะครับ ก็ลองกดไปดูนะว่าได้เท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างอันดับ1นะครับ ก็ได้ 300 True Money Wallet อันดับ2 150 อันดับ3 50นะครับและก็ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆตามอันดับนะครับประมาณนี้นะแล้วก็สำหรับโต๊ะทำกำไรนะครับกำไรตรงนี้ก็เล่นในส่วนของเมนูเกมตรงนี้นะครับคราวนี้นะครับอันดับนะครับตรงนี้ก็อันดับ1ก็จะได้รับไปอยู่ที่300นะครับอันดับ250อันดับ3 50และก็ลดหลั่นกันไปตามอันดับนะครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับแอปHappy Dummy นะครับเป็นแอปเล่นเกมที่สายฟรีเข้ามาเล่นเข้ามาสะสมเหรียญและแลกเป็น True Money Wallet ได้จริงนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากที่เราแลกเนี่ยครับเราก็มาดูกันนะว่าเราจะต้องใช้เหรียญดาวตรงนี้ในการแลกเท่าไหร่บ้างนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 382,760 นะครับก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ 3,800 บาทนะครับก็การแลกนะครับก็สามารถมากดตรงคำว่าแลกตรงนี้ได้เลยนะครับแลกด้านล่างตรงนี้นะก็กดไปนะครับทุกคน พอเรากดไปแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมากดตรง True Money Wallet นะที่มันมีรูปชี้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับห้ามไปกดตรงรับรางวัลตรงนี้เด็ดขาดนะครับเพราะมันจะเป็นการแบบว่าแลกเหรียญดาวตรงนี้ของเราเนี่ยไปเป็นเพชรหรือว่าไปเป็นเหรียญทองที่ใช้ในการเล่นเกมนะครับถ้าเกิดแลกไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถ convert หรือว่าเอาคืนกลับมาได้นะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เรากดแลกรับมาแล้วเนี่ยครับการ ระบบแลกตรงนี้เนี่ยครับจะมี2ส่วนเนอะก็คือการเติมเงินมือถือนะครับแล้วก็การแลกเป็น True Money Wallet นะครับบัตร True ที่เราแลกไปเนี่ยครับเราจะต้องเอารหัสเนี่ยไปกรอกในส่วนของ บัญชี True Money Wallet อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการเติมเนี่ยจะเสียให้ True Money Wallet นะครับหรือว่า True Money Wallet เนี่ยจะคิดค่าธรรมเนียมก็คือ 25% ทุกการเติมนะครับก็ผมจะแลกเป็นในส่วนของการเติมเงินมือถือซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อเอาไปซื้อเป็นเน็ตรายปีอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับการเติมเงินมือถือตรงนี้นะครับก็จะรองรับเครือข่ายเป็น AIS นะครับ DTAC แล้วก็ TrueMove H นะครับ โดยในการแลกนะครับเราก็สามารถมากรอกเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาเลือกเครือข่ายนะครับการเติมเงินก็อยู่ที่50และก็100บาทนะครับทั้ง3เครือข่ายเลยนะครับมันจะขัดแย้งนิดหนึ่งนะเพราะว่าตอนแรกนะครับช่วงที่เรากดผูกรหัสนะครับเขาบอกว่าสะสมให้ครบ 3,000 เหรียญทองนะครับ3,000 เหรียญคอยนะครับเพื่อแลก True Money Wallet ไม่ใช่สิเพื่อแลกค่าโทร30 บาทนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขานะครับเริ่มต้นในการแลกเนี่ยอยู่ที่50 บาทด้วยกันนะครับก็ต่อมานะครับก็การแลกบัตร True Money Wallet นะครับก็มีตั้งแต่บัตร150 300 แล้วก็สูงสุดคือ500 บาทนะครับเมื่อก่อนจะมีบัตร 1,000 บาทด้วยนะครับคราวนี้นะครับในส่วนของประวัติการแลกนะครับก็อยู่ตรงนี้นะส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยผมจะแลกไปในส่วนของค่าโทรซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยแลกเป็นบัตร True Money Wallet นะครับอันนี้นะผมก็มาเปิดให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยทำการแลกไปเยอะมากนะครับทุกคนเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันจ่ายมานานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เลื่อนไปล่างสุดให้ดูนะว่าแอปนี้เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับนี่นะไม่ใช่4ปี 2021 นะครับวันที่ 20 เดือน 1 ปี 2021 นะครับก็เริ่มแรกนะ 1,000 True Money Wallet นะครับก็ถอนมาเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาสอนแลกเป็นบัตร True Money Wallet นะครับแล้วก็จะสอนเติมด้วยนะครับว่ามันจะเติมอย่างไรนะครับก็ใครที่สนใจเนอะและยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับก็สามารถโหลดมาสะสมแต้มแล้วก็แลกเป็นบัตร True ได้เหมือนผมเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ